นี่ครับ ตัดมา ผมคัดมาประมาณ60ตัวนะฮะสวัสดีครับ พี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเตบิตาฮับนะครับ คลิปนี้ก็นี่เห็นฉากข้างหลังแล้ว คัดปลาครับวันนี้เราจะมาคัด ดราก้อนสโนว์ อายุ2 เดือนครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีกี่ตัวคอกนี้ใครที่รออยู่รีบไปนะ หมดเร็วนะดราก้อนสโนว์เนี่ย ไปเดี๋ยวเสียเวลาไปคัดกันดีกว่า กลับกล้องแล้ว ทีนี้ก็ดูฮะ นี่1บ่อนะ1บ่อให้ดู1บ่อนี้300ตัว อันนี้ก็300 2บ่อ300อันนี้เกือบ400-500อ่ะ3บ่อ แล้วก็ บ่อเล็กตัวนี้100ตัว4บ่อ นี่ เอ้ย3กระมังปูนกับ1กระมัง นี่คือคอกเดียวนะ ก็คือให้มันรัดหมด2ฝั่งผู้เมียผมก็เนี่ยใส่ในกระมังปูนปล่อยแม่งรัดเลยอยู่ด้วยกันอาทิตย์หนึ่ง ดูลูกที่ได้ต้องมากระจายออกไม่งั้นไม่โต มา2 เดือนครึ่งแล้วได้เวลาคัดละปลาไซส์ 1.0 ละ บางตัวก็ยังเกือบ1อ่ะ เดี๋ยวเรามาคัดกันคัดไปแยกฟอร์มนะ ว่า pattern เป็นไง ชุดนี้คัดเร็วหน่อยปกติจะคัด3 เดือนเนาะ ก็พอดีลูกค้าสั่งด้วยก็เลยจะเร่งโตมันหน่อย มันแออัดไป มาดูกัน ทีเด็ดทีเด็ด แต่มีที่ฟอร์มอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 60ประมาณ100ตัวได้อยู่ที่ฟอร์ม เดี๋ยวเราจะคัดแต่ตัวผู้ไปเนาะ คัดไปดันน้ำทุกวันนะฮะมันก็จะโตเร็ว ก็ให้มันได้ 1.3.4 ภายใน2 อาทิตย์นะครับ1เดี๋ยวไปดู เราคัดแต่ตัวใหญ่ๆหัวข้อไปก่อนนะ เดี๋ยวตัวเล็กๆเอาไว้ก่อน นี่ คือชุดนี้จะโตช้าหน่อยมันแน่นเกิน แล้วมันก็รัดกันนะ ไม่เกรงใจเลยว่าที่บ้านผมน้อยนี่ตัวผู้ ตัวแรกเลย เห็นชัดไหมนี่สโนหางดาวนะครับ นี่ 1.0 ไซส์ โอเคตัวแรกมาเลยครับหนึ่ง ปกติคัดช้ากว่านี้แต่ ดูดิมันแน่นมากอ่ะ เดี๋ยวตัวเล็กมันจะไม่โตด้วยตัวนี้ไม่คัดเห็นไหมตัวจ้อยหนึ่ง ต้องรีบคัดฮะ เดี๋ยวน้องจะโตช้ากว่านี้เดี๋ยวมัน จะหลุด pattern อายุไม่ดี มันต้องแบบ balance พอดีอันนี้ต้องไปขุนได้ตัวนี้สวย pattern สวย เอ๊ะตัวผู้ตัวเมียวะ ตัวผู้ ไป สองละ ดู เดี๋ยวคัดคอกตัวใหญ่ก่อนดีกว่า คัดง่ายกว่า นี่คัดคอกตัวใหญ่ก่อน คอกนี้ นี่หัวคอกคัดแรกหัวคอกคัดแรก นี่ฮะมาดูนี่เอาไปไหนอีหนูตัวแรกมันเลย แล้วมันมีช่วงฝนตกด้วย แม่ ดีนะเห็นทันเกือบป่วย หางยังสวยงามอยู่ฮะนี่ไม่งั้นหางก่อนไปแล้วมาใส่เกลือเปลี่ยนน้ำทัน นี่มา สาม นี่ได้หมดบ่อแล้วมั้ง สี่ คัดไปคัดไปคัดไป เหมือนเดิมครับเดี๋ยวคัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาตัด ตอนคัดเสร็จแล้วเนาะดูว่ามีกี่ตัวเนาะแล้วก็ใส่ขวด พลาสติกเล็กๆนี่ 1.0 อยู่ฮะ ก็ใช้เวลาอีก สิ้นเดือนสิ้นเดือนพอดีอะ พร้อมปล่อยสิ้นเดือน นี่พร้อมปล่อยใครถูกใครแบบ รอบที่แล้วไม่ทันก็รีบทักจองได้นะ เพราะว่า ปล่อยทีก็อาทิตย์เดียวหมดอะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันตอนคัดเสร็จแล้วตัดมาตอนคัดเสร็จแล้วฮะ คัดมาประมาณ60ตัวนะครับ60ตัว นี่ ก็มีหนึ่ง ใจสุด 1.1 อะฮะ มีปนตัวเมียด้วยบางตัวตัวเมียมันใหญ่มากก็เลย คัดขึ้นมาเลย ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ สิ้นเดือนเจอกันไม่ถึงสิ้นเดือนหรอกฮะประมาณ2 อาทิตย์ เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จัง หัวคอกหัวคอก แล้วก็เตรียมนี่ครับ กดไว้เดี๋ยว คืออัดอาหารดันน้ำวันเว้นวัน วันนี้เปลี่ยนน้ำพรุ่งนี้ไม่เปลี่ยนแล้วก็อีกวันหนึ่งเปลี่ยนนี้ แป๊บเดียว2 อาทิตย์ ไม่ถึงประมาณ2 อาทิตย์อะ 1.3.4 แน่นอน นี่เตรียมไว้1 2 3 4 5 6นู่น7 7ถาดดี มาใส่เลย ตอนนี้ฮะ pattern กำลังมา1เที่ยวนี้คัดเร็วหน่อย พอดี ลูกค้าสั่งเยอะ pattern มันสวยนะนี่ อวยปลาตัวเองด้วย ดึงมาใกล้ๆ นี่ฮะ รอๆไม่น่าเชื่อคอกนี้เยอะชิบหาย จะเยอะเลยนักหนา อ่ะ สามเรียงไป สำหรับใครชอบคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับเฮ้ยตัวนี้สวย สวัสดีครับเฮ้ยตัวนี้สวยเลย pattern ขึ้นเลย ไปนะครับ